เรื่องราวของตอนนี้ก็คงพูดกันได้ว่าไม่ค่อยมีอะไรกันมากนะครับเน้นไปที่การปูเรื่องและตัวละครหลักๆของเรื่องนี้ผมว่าหลายๆคนก็น่าจะกำลังคิดว่า KAMEN RIDER GOTCHARD เดินเรื่องกันได้ไม่ค่อยหวือหวากันสักเท่าไหร่เมื่อเทียบกับเรื่องก่อนหน้าอย่าง KAMEN RIDER GEASS หรือเซนไตที่กำลังฉายในตอนนี้อย่าง King Ohger ก็ทำให้คนที่ชอบความพีคความลุ้นระทึกก็อาจจะไม่ถูกใจกันสักเท่าไหร่นะครับแต่ผมเองก็ลองมองในแง่ดีว่าอย่างน้อยๆก็ได้พักกันบ้างพีคทุกเรื่องลุ้นทุกเรื่องบางทีดูแล้วก็แอบเหนื่อยอยู่เหมือนกันผมเองตอนนี้ก็ดูเอาสนุกสนุกถือว่าตัดเลี่ยนกันไปละกันแล้วก็มาพูดถึงเนื้อหาในตอนนี้กันบ้างก็มาเริ่มกันที่โฮทาโร่ที่เปิดมาก็โม้กันเลยว่าอยากจะเป็นเพื่อนกับเคมี่ทุกตนก็เลยต้องเจอกับเคมี่ที่หัวแข็งอย่างอาพาเระบูชิโดก็ทำให้ต้องมาฝึกฝนเพื่อทำความเข้าใจกันซึ่งท้ายสุดแล้วโฮทาโร่ก็สามารถซื้อใจเคมี่ได้สำเร็จนะครับจริงๆตอนนี้ก็มีจุดที่น่าสนใจอยู่ก็คือการที่โฮทาโร่ได้พ่ายแพ้ต่อเมากัมก็ดูจะมีความ fail ว่าช่วยคนไม่ได้หรือคิดว่าที่ผ่านมาตัวเองรู้เรื่องดีอยู่แล้วซึ่งมันก็จะดูเหมือนว่าจะไปช่วยขยายความในสิ่งที่ผมคิดว่าขาดหายไปในตอนแรกนะครับก็คือแรงบันดาลใจในการเป็นไรเดอร์ของโฮทาโร่ที่ดูไม่ค่อยหนักแน่นพอผมเองก็หวังว่าถ้าต่อจากนี้โฮทาโร่ต้องแพ้กันอีกหลายๆรอบแต่ทุกรอบที่กลับมายืนขึ้นได้นั้นเขาจะคิดอะไรขึ้นมาได้บ้างก็คงจะดีไม่น้อยและมันก็น่าจะเข้ากับคอนเซปต์ของการทดลองที่จะต้องเจอกับความล้มเหลวหลายครั้งกันด้วยนะครับและก็มีจุดหนึ่งที่ผมคิดว่าค่อนข้างน่าเสียดายกันอยู่ก็คือในช่วงต้นตอนก็จะมีฉากที่โฮทาโร่กำลังทำข้าวกล่องกันด้วยผมว่าตรงนี้ก็น่าจะทำให้เราได้เห็น reaction ของคนกินกันสักหน่อยว่าที่โฮทาโร่ทำมาเนี่ยรสชาติดีหรือแย่ถ้าเอาแบบมาห้าก็คือมาแบบเวอร์ๆอย่างพวกยอดนักปรุงโซมะกันไปเลยอันนี้ทำออกมาแล้วไม่ได้มีคนกินก็รู้สึกแปลกๆอยู่เหมือนกันสรุปคือมีฝีมือหรือไม่มีฝีมือกันแน่ในส่วนของรินเนะตอนนี้ก็ยังคงตึงๆกันเหมือนเดิมแต่จากฉากต่อสู้ก็ทำให้เราพอรู้ว่าเธอก็พอมีฝีมือกับเขาบ้างในฉากย้อนอดีตก็ดูเหมือนว่ารินเนะจะไม่มีความฝันอะไรซึ่งตรงนี้ก็เหมือนจะมีการเกริ่นๆในเว็บ Official ไว้ว่ารินเนะเกิดมาในตระกูลที่เป็นนักแปรธาตุมาหลายชั่วอายุคนทำให้เส้นทางชีวิตของเธอก็ได้ถูกกำหนดเอาไว้แล้วและความรู้สึกที่มีต่อพ่อของเธอก็คือความชื่นชมในชื่อเสียงและความสามารถอันยอดเยี่ยมของเขาแต่หลังจากที่เขาหายตัวไปก็ทำให้ความรู้สึกของรินเนะนั้นดูสับสนมากขึ้นซึ่งตรงนี้ก็จะไปเล่ากันอีกทีในตอนที่สี่นะครับบทของรินเนะที่พูดถึงโฮทาโร่ที่บอกกันว่าเวลาเขายิ้มแล้วเหมือนกับเด็กๆเลยผมว่า นี่มันบทพูดของตัวละครที่จะได้เป็นคนรักกันชัดๆก็ไม่รู้ว่าเรื่องนี้จะพอหวังกับเรื่องโรแมนติกหรืออะไรกันได้ไหมนะครับเพราะหลังๆไรเดอร์ก็ไม่ค่อยจะเล่นเรื่องความรักของตัวเอกเน้นให้ไปจิ้นกันเองซะมากกว่าจะว่าไปแล้วคนที่กลายเป็น submarine เมากำในตอนนี้ก็แอบดู dark เหมือนกันนะครับเพราะเป็นพวก stalker กันเลยแต่ก็ยังไม่ได้ทำอะไรที่ดูน่ากลัวออกมากันสักเท่าไหร่แล้วก็มาพูดถึงตัวละครใหม่ในตอนนี้อย่างคุโรงาเนะสปาน่าก็มาแบบเท่ๆ cool ๆกันเลยแถมดูแล้วยังมีวิชาการต่อสู้กันอีกฉากที่เขาต่อสู้กับโฮทาโร่ในโรงฝึกเคนโดนี่ผมว่าออกแนวการ์ตูนโชเนนกันสุดๆโฮทาโร่เอาตัวเข้ามารับการโจมตีแทนเคมี่และก็สวนกลับด้วยการเอาหัวโมงสปาน่าเห็นพวกเคมี่เป็นแค่เครื่องมือเท่านั้นซึ่งก็ขัดกับแนวคิดของโฮทาโร่อย่างชัดเจนผมว่าก็คงแนวแนวพระรองทั่วๆไปนั่นแหละกว่าจะได้เปลี่ยนแนวคิดก็คงจะกลางๆหรือท้ายๆเรื่องกันเลยพูดไปแล้วผมว่าสปาน่าก็มีเรื่องที่น่าสนใจอยู่เหมือนกันนะครับก็คือหนึ่งในภาพตัวอย่างเราก็จะเห็นสปาน่ายื่นการ์ดให้กับเรนเนะจากบรรยากาศของภาพก็ทำให้ผมอยากรู้ว่ามุมมองของเรนเนะที่มีต่อสปาน่าหรือในทางกลับกันเป็นยังไงกันบ้างถ้ามีการชงว่าสปาน่าแอบชอบเรนเนะก็คงจะทำให้เรื่องดูมีอะไรขึ้นมาไม่น้อยเลยทีเดียวแต่ผมก็คิดว่าก็คงจะเป็นเรื่องที่ยากอยู่เหมือนกันในการต่อสู้สปาน่าจะแปลงร่างเป็นวาวาราชชุดเกราะเสริมพลังเพื่อใช้ในการต่อสู้กับเมากัมที่ถูกสร้างขึ้นโดยตัวเขาเองติดตั้งไรเคมีการ์ดแมดวิลลงไปในวาวารัชเชอร์ที่นอกจากจะเป็นอุปกรณ์แปลงร่างแล้วก็ยังเป็นอาวุธอีกด้วยและก็ยังสามารถเสริมความแข็งแกร่งโดยการติดตั้งการ์ดและก็ power up เป็นรูปแบบต่างๆได้ซึ่งการเพิ่มพลังด้วยการ์ดก็จะมีชื่อเรียกต่อท้ายว่า custom อย่างในตอนนี้ก็คือวาวาลาดกัสโชเวล custom และตัวละครใหม่ที่ออกมาในตอนนี้นอกจากสปาน่าก็คืออีโจเรนเกะผู้ที่มีภาพลักษณ์แบบพี่สาวและก็ยังเป็นคนคันไซเราก็เลยได้เห็นเธอใส่หมวกรูปทรงทาโกยากิกับถุงมือรูปปลาหมึกนะครับจากภาพตัวอย่างของตอนหน้าเธอก็จะใส่หมวกรูปเสือกันด้วยก็เหมือนจะเป็นการสื่อว่าเรนเกะมีนิสัยที่ร่าเริงและเป็นกันเองเรนเกะได้มาเสนอขายเคมี่ให้กับโคทาโร่อันนี้ถ้าใครเคยฟังบทนำตัวละครก็คงจะพอรู้กันว่าเธอมาเป็นนักแปรธาตุก็เพื่อต้องการหาเงินซึ่งโฮทาโร่ก็ไม่ซื้อเพราะเขาคิดว่าเคมี่ก็คือเพื่อนส่วนตัวละครอีกคนก็คือซึรุฮาระซาบิมารุเขาไม่ชอบพูดคุยกับผู้คนและมี เอ ไอ ที่ชื่อว่าไอแซคที่อยู่ในแท็บเล็ตที่จะคอยพูดความในใจของเขาออกมา ซึ่งไอแซคนั้นก็ให้เสียงโดยคุณโทมิโซโนะเรคิยะผู้รับบทซาบิมารุนั่นเองตรงนี้ทางทีมงานก็บอกว่าจริงๆแล้วก็วางแผนจะ cast คนมาให้เสียงไอแซคกันอยู่แต่พอได้เห็นการแสดงของคุณโทมิโซโนะก็เลยคิดว่าไม่ต้องหากันแล้วละจากคำพูดของไอแซคก็บอกกันว่าคนที่จับเคมี่โดคิริมาจินมาได้ก็คือซาบิมารุนี่แหละก็เรียกว่าคงจะมีฝีมือที่ไม่ธรรมดากันแน่นอนในส่วนของฉากต่อสู้ในตอนนี้กับการเปิดตัวร่างฟอร์มใหม่อพาเรสเกโบผมว่าก็กลางๆนะครับไม่ได้มีอะไรมากยกเว้นที่หลายๆคนจะแซวกันว่าปีศาจก็ยืนงงให้ GOTCHARD ชักธนูกันรัวๆซะงั้นแต่นอกจากเรื่องนี้การต่อสู้ของรินเนะกับอาจารย์มินาโตะก็ทำให้รู้สึกถึงการแปรธาตุกันมากขึ้นและก็ได้เห็นรูปแบบการใช้เคมีไรเซอร์กันด้วยส่วนตอนที่ GOTCHARD สตีมฮอปเปอร์ต่อสู้กับเมากัมรอบแรกก็เหมือนจะทำให้เราได้เห็นว่าการถอดเกราะก็มีข้อดีอยู่เหมือนกันที่สามารถใช้หลบการโจมตีได้ในตอนต่อไปโฮทาโร่อดไม่ได้ที่จะชื่นชมพลังอันแข็งแกร่งของวาวาลาดแต่สปาน่าก็บอกว่ายังไงเขาก็ยังคงไม่ยอมรับโฮทาโร่เป็น KAMEN RIDER อยู่ดีแล้วก็ได้จากไปโฮทาโร่และรินเนะที่ยังคงตามหาเคมี่ได้พบกับแอนทรูเปอร์ที่กำลังหวาดกลัวกับสามพี่น้องแห่งความมืดอะโทรพอสโคลโทและลาเคลซิสลาเคลซิสได้ดูดกลืนเคมี่และแปลงร่างเป็นเมากัมโฮทาโร่แปลงร่างเป็น GOTCHARD แต่ทันใดนั้นเองพวกเขากลับถูกส่งไปยังรังมดขนาดยักษ์ถึงแม้ทั้งคู่จะตกอยู่ในสถานการณ์ที่ยากลำบากแต่รินเนะก็ยังคงใช้การแปรธาตุได้อย่างเยือกเย็นลาเคลซิสจึงได้จู่โจมเธอด้วยเรื่องราวที่จะทำให้หัวใจของเธอสั่นกลัวโฮทาโร่ที่กำลังสับสนและรินเนะก็ได้สูญเสียความตั้งใจในการต่อสู้ไปทั้งสองจะก้าวข้ามวิกฤตนี้ไปได้หรือไม่และพวกเขาจะหนีออกมาจากรังมดเพื่อช่วยแอนทรูเปอร์กันได้ไหมในตอนรังของแอนทรูเปอร์ไฮไลท์ของตอนหน้าก็น่าจะเป็นการเปิดตัวร่างฟอร์มใหม่เวนอมมาริเนอร์นอกจากนี้ในตัวอย่างเราก็จะได้เห็นร่างที่คาดว่าจะเป็นรูปแบบ Wild Mode ของ Energy Maru กันด้วยและในมือของ GOTCHARD ก็คือการ์ดไพเรสกับแมดวิลก็เรียกว่าในตอนหน้าเราก็คงจะได้เห็นเคมีกันเพียบและ GOTCHARD ก็อาจจะเปลี่ยนร่างฟอร์มกันรัวๆเลยแต่โฮทาโร่จะได้การ์ดแมดวิลที่อยู่กับสปาน่ามาได้ยังไงก็น่าสนใจนะครับทางด้านเนื้อเรื่องจากคำบรรยายของตัวอย่างเรื่องที่ลาเคลซิสบอกกับรินเนะก็คงจะเป็นเรื่องพ่อของเธอนั่นแหละแต่รินเนะก็มีพูดว่าเธอยังคงเชื่อว่าพ่อของเธอยังคงมีชีวิตอยู่และโฮทาโร่ก็เชื่อแบบนั้นเหมือนกันก็น่าจะทำให้มีความหวังว่าฟูกะก็ยังคงไม่ตายนะครับซึ่งผมว่าก็น่าจะยังไม่ตายแหละเพราะตัวละครนี้ก็ดูจะเป็นส่วนสำคัญของเรื่องนี้กันอยู่ และนี่ก็เป็นเรื่องราวทั้งหมดจาก KAMEN RIDER GOTCHARD ในตอนที่สามนี้ แล้วคนอื่นๆมีความคิดเห็นอย่างไรกันบ้าง การเปิดตัวของวาวาลาดหรือคุโรงเนะสปาน่าเป็นยังไงกันบ้าง และคิดว่าเรื่องนี้เราจะได้เห็นเรื่องราวความรักจากกลุ่มตัวเอกกันหรือเปล่า ก็ลองมาพูดคุยกันในด้านล่างนะครับสำหรับวันนี้ก็ขอขอบคุณสำหรับการรับชม ไว้พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ